วันนี้มาเยียะช็อกโกแลตดูไบกั๋นนะครับ ทำเองทุกขั้นตอนนะครับ บอกไว้ก่อนว่า <laughs> ซื้อกิ๋นง่ายกว่าครับ จบ <laughs> นะ เอาแป้งอันสาลีอเนกประสงค์ครับ 100 กรัมครับ แป้งข้าวโพดนะครับ 80 กรัมเนาะ น้ำตาลผมใจ๊อิริทอลนะ 2 ช้อนชา แล้วก็เกลือ 1 ช้อนชานะครับ แล้วก็น้ำ 220 มล ปกติแล้วต้องใจ๊น้ำมันแหม 1 ช้อนโต๊ะเนาะ ผมลืม ตี๋ๆ หื้อเข้ากั๋นนะครับผม แล้วก็เอาใส่ถุงบีบจะนี่นะครับ แล้วบ่ดีฮัดหื้อมันแน่นนะครับ เอาไว้เผื่อตี้สำหรับตัดป๋ายพ่องนะครับ เนี่ย ตี้มันจะถูกกว่านะครับ ผ่อละตี้เสิร์ชว่าจะซื้อแล้วนะ มันแปงนะฮะ <laughs> เกือบ 500 ต่อกิโล เนี่ยรอบแรกก็จะประมาณเนี้ยครับ บ่ได้เรื่องได้ราวนะ ตัดป๋ายมันน้อยไปหน้อย มันก็จะหยดเป๋นหยดเป๋นเส้น ก็จะเยียะได้เป๋นเส้นจะอี้นะครับผม อันนี้รอบสองแล้วนะครับผม แต่ก็ยังบ่ฮ้องว่าจะไดดี ก็ยังไม่ประสบผลสำเร็จเนาะ พอดีเต๋ามันฮ้อนก็ตัดก๋าง ตัดข้างมันบ่ฮ้อนนะครับ ก็เอามาต๋ามสภาพเนี่ย แต่ชีวิตคนเราเริ่มใหม่ได้เสมออีกอะ <laughs> ทุลักทุเลมากนะฮะ นี่ก็เลยเยียะใหม่นะครับ ก็ลองเอามาเยียะแต่ตัดก๋าง พอก็ยุง ปะโถ กวนขนาดนักเด้อนะครับ นี่ค่อยๆ แซะจ๋นแบบ เปิ้นฮ้องว่าจะได หื้อไฟมันฮ้อน เส้นมันแห้งอี้เนาะ นะครับ ผมอยากจะทำเนาะ แล้วทีนี้ผมไปเสิร์ชดูว่าถ้าซื้ออะมันเต้าใด แล้วก็กลัวจะเลาะ คือใจ๋มันอยากจะเยียะ อยากจะกิ๋นแล้วอี้นะ นะครับ ก็เลยไปหาวัตถุดิบตี้หาได้เอาแถวบ้านนี่อีกอะนะครับ ก็ไปหาสูตรมาก็ได้ต๋ามเนี่ยนะครับ ใผอยากได้สูตรเดียวก็ว่ากั๋น อันนี้เส้นต๋อนเอาออกใหม่ๆ มันก็จะแข็งจะเอี้ยนะครับเนาะ พอเฮาละไว้สักกำอีกอะ มันก็จะอ่อน มันก็จะนิ่มเหมือนเส้นหมี่ขาวตี้โดนน้ำลวก โดนแจ้น้ำเรียบร้อยนะ ประมาณเนี้ยนะครับ จากนั้นก็เอามา 100 กรัมครับ เอามาหั่นเป๋นฝอยๆ เป๋นเส้นๆ นะครับผม เพื่อตี้เดี๋ยวเฮาจะเอาไปผัดกับมาการีนเนาะ ผมจะใจ๊มาการีนนะครับ ก็คือใจ๊แต่เนยนะครับ ก็ใจ๊มาการีน ผมใจ๊ยี่ห้อนี้นะครับ แต่เนยสดเนี่ยประมาณ 30 กรัมนะครับ ใส่ลงไปละลายนะ แล้วเดี๋ยวเฮาจะเอาอันหยังก็ คูนาฟ่านะฮะ ตี้เฮาทำเองเนี่ยนะครับ มาผัดจ๋นมันกรอบนะครับ ก็บอกเลยว่าขั้นตอนนี้ก็บ่ได้ง่ายนะครับผม <laughs> นะ ผัดจ๋นมันมีเสียงไง จิ้ม ต๋อนจิ้มก็ระวังนะเนอะ มันฮ้อนนะฮะ แล้วก็พักจ๋นหื้อมันเย็นนะครับ แล้วก็เอาถั่วนี่พิสตาชิโอ อย่างตี้บอกครับ คือผมบ่อยากรอ ก็เลยไปหาซื้อพิสตาชิโอนะฮะ จากเซเว่น แล้วเอามาแกะเปลือกเอา แปงกว่านะครับ แบบนี้นะ ปกติเราจะต้อง เฮาสั่งตี้แบบปอกเปลือก แกะเปลือกแล้วเอามาอบเองนี่ก็ แล้วก็ใส่นี่ครับ ไวท์ช็อกโกแลต ปกติมันต้องเอาไปละลายกั๋นเนอะ ผมก็มักง่ายอีกอะ <laughs> ใส่ไปแท่งนี้มันก็เลยปั่นยากไปหน่อย ก็ต้องใจ๊อันวิทยายุทธนะครับ สปะสเปดอะ ตึงปั่นตึงเขย่า ขั้นตอนนี้ก็บ่ง่ายเหมือนกั๋นนะครับ ผมบอกแล้ว เตือนไว้ก่อนว่าซื้อกิ๋นนะง่ายกว่านะครับ อันนี้พิสตาชิโอนะ สองถุงตี้ผมใจ๊นี่ผมเคยทำคลิปเปรียบเทียบไปแล้วเนาะ ประมาณเกือบ 200 ก็ปั่นจ๋นมันเป๋นเนื้อประมาณนี้ฮะ จ๋นมันเหลวเนี่ยครับ เยิ้มแล้ว น้ำมันมันเยิ้มออกมานะ เนื้อก็จะประมาณเนี้ย จ๋นเป๋นพิสตาชิโอเพสต์อีกอะนะ อู้ผิดอู้ถูกก็บ่ฮู้เด้อ ต๋ามนั้นนะ ปาดทุกหยดครับ มันแปงครับ ตะเอี้ยหันตะเอี้ยก็คือ 200 นะครับ <laughs> จะ 200 แล้วนะ ถุงใหญ่ก็ 150 ถุงน้อย 30 บาท หลังจากนั้นคนหื้อฝาเย็นแล้วก็เอามาผสมผสมกั๋นนะครับ นี่ กวนๆ หื้อมันเข้ากั๋นเนี่ย ถ้ามันบ่ฉ่ำนี่ผมก็เลยเติมเข้าไปแหมหน้อยนึ่งนะครับ เฮาก็ดูเอา ต้องก๋านฉ่ำแค่ไหนนะครับ จากนั้นก็ลองจิมนะฮะ แล้วก็พักไว้สักกำเนี่ยก็ เราเอาช็อกโกแลตโคตติ้งนะครับผม วันนี้ผมใจ๊สีเขียวเนี่ย ไปเวฟ 15 วินะครับ แล้วก็แบบเตื้อเนี่ย เตื้อข้าง เตื้อข้างนะ จ๋นมันละลายได้ตี้นะฮะ แล้วก็มาใส่พิมพ์ นี่ซื้อมาจากมิสเตอร์ DIY มันเป๋นพิมพ์น้ำแข็งนะครับ ก็แกวดแกวดแปดแปดเข้าไปนะฮะ ต๋ามสภาพนั่นเนาะ <laughs> จากนั้นก็เอาช็อกโกแลตครับ วันนี้ผมใจ๊เฮอร์ชีนะ อย่างตี้บอกว่าหาเอาง่ายๆ ใก้ๆ เนี่ยครับ อยากลองอยากทำแล้วนะครับผม วันนี้ก็ใจ๊ไปหกแท่งเลยนะครับผม นะ ก็เอาตี้ละลายช็อกโกแลตนี่ไปตั้งบนน้ำนะฮะ ต้มน้ำ ละลายจ๋นมันเหลวได้ประมาณเนี้ยนะครับ นี่ ตะกี้ตี้โคตติ้งตี้ผมเอาใส่พิมพ์ ผมเอาไปใส่ตู้เย็นไว้แล้วนะ หื้อมันแข็งเนาะ หลังจากนั้นก็มาหยอดช็อกโกแลต ขั้นตอนนี้ก็บ่ง่ายครับ บอกไว้เลยนะ กว่าจะเยียะหื้อมันเข้าอัน เปิ้นฮ้องว่าจะใดดี เคลือบหมดทุกอันเนี่ยนะ แต่ละขั้นแต่ละตอนเนี่ยนะ เอ้ย บ่อยากจะอู้ นอกจากใจ๊ของดีแล้ว มันก็ต้องใจ๊วิทยายุทธขั้นสูง <laughs> แล้วก็เอาไปแจ้ครับ แล้วก็เอาไส้ครับ เอาไปแจ้เย็นมันบ่กี่นาทีนะ ประมาณ 3 นาที 5 นาทีนะครับ เดี๋ยวช็อกโกแลตมันจะเซตตั๋วละ แล้วก็เอามาใส่ไส้ตี้เฮาคลุกไว้ตะกี้ บ่ได้ใส่น้ำตาลเลยนะ ขั้นตอนนี้ผมบ่ได้ใส่น้ำตาล บ่ได้ผสมน้ำตาล ความหวานก็คือได้มาจากช็อกโกแลต แล้วก็ของตี้เดิมๆ ของมันนั่นนะ แล้วก็ใส่หื้อเต็มนะครับ เต็มต๋ามพิมพ์ จุกๆ นะ เยียะกิ๋นคนเดียว เฮาจะใส่เต้าใดก็ได้นะครับผม นะ ปิดจบด้วยการนะฮะ ใส่ช็อกโกแลตปิดท้ายนะครับ แล้วก็แต่งๆ หื้อมันงามๆ เหียอีกอะ นี่ ใผอยากเยียะก็ลองเยียะผ่อนะครับ แล้วก็จะฮู้ ผมเยียะตั้งแต่บ่าย 2 เสร็จมา 3 ทุ่มเกิ่งจะ 4 ทุ่มละ ตอกๆๆ หื้อมันเข้ากั๋นเหีย ก็เอาไปแจ้เย็นก็บ่เถิง 10 นาทีครับ เอาออกมา มันก็จะเย็นละ นี่ ช็อกโกแลตมันก็จะเซตตั๋วนะครับ ผมใจ๊ดาร์กช็อกโกแลตของเฮอร์ชีนะครับ นี่ ออกมาก็จะประมาณนี้นะครับ หน้าต๋าอาจจะบ่ค่อยดีค่อยงามนะครับผม แต่บอกได้เลยว่ารสชาติอร่อยเพราะอะหยัง <laughs> อย่างตี้บอกบ่ได้ปรุงได้แต่งหยังสักอย่างครับ ก็ใจ๊ของเดิมๆ ตี้เปิ้นมีนะครับผม นะ ใผอยากจะลองทำสูตรก็ลองเอาไปได้นะครับ ใผอยากได้สูตรลองตั๊กมาเด้อ เดี๋ยวจะบอกหื้อว่าใส่หยังจะใดพ่องอี้นะ นี่ ป้าตะ หันแล้วก็น้ำลายปุ๊ มายอก มา ช็อกโกแลตดูไบแฮนด์เมดนะครับ ขออนุญาตกิ๋นเกิ่งเดียวปอละเนาะ นะ เดี๋ยวเฮามาดูเนื้อในมัน ว่าเป๋นจาใด ฉ่ำไหม นี่ คูนาฟ่า แต่มันละลายอะ ไม่เข้าข้างตัวเองนะ ลำอะ ลำกว่าซื้อกิ๋นอะ <laughs> เดี๋ยวขอคำนวณต้นทุนก่อนนะ ถ้าจะขาย ขายอันเท่าไหร่นะ เพราะว่าใช้วัตถุดิบเยอะมาก เพอะเพลินเบิ้นเบ๋อ เปื้อนหม้อ เปื้อนไห เปื้อนเครื่องปั่น เพราะว่าเฮาใจ๊ช็อกโกแลตอย่างดี นี่ใช้เฮอร์ชี่นะฮะ ดาร์กช็อกเฮอร์ชี่นะ มา เดี๋ยวขอคำนวณก่อนว่า ถ้าจะขาย จะขายอันเท่าไหร่เนาะ คูนาฟ่าก็ทำเอง แต่ว่าคูนาฟ่านี่ ดูตี้เปิ้นเยียะแล้วเนาะ เปิ้นขายกั๋นกิโลก็เป๋น 300-400 500 400 อย่างต่ำ เอา นะ อ่ะ โอเค อันเอาแต๊ๆ นะ ใผอยากเยียะ ซื้อกิ๋นเต๊อะ <laughs> เยียะตั้งแต่บ่าย 2 มาเดี๋ยวนี้ว่าจะ 3 ทุ่ม กี่โมงละ 3 ทุ่มเกิ่ง ก่ำลังได้กิ๋น <laughs> สุดยอด อ่ะ
ต้องหาว่า
มีน้องมาให้ชิม อ่ะ ชิมดูสิ
อุ้ย เฮ้ย กรอบด้วย อร่อยค่ะคุณผู้ชม
บ่ง่ายนะ เนี่ยตั้งแต่บ่าย 2 นะคะ
ข้างในกรอบมากค่ะ
ต๋อนนี้ 3 ทุ่มเกิ่งกว่าจะได้กิ๋น
อร่อยอะครู
ซื้อกิ๋นเต๊อะ
ถูกต้อง ซื้อกินนะคะ
เยียะเอา
32 บาท
เออ เยียะเอาคนเดียว บ่ฮู้ บ่ได้คำนวณจ้ะ ฮู้ก็ว่ามันนัก
อร่อยครู
อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
โอเค หวาน ผ่านไหม ผ่านไหม
ผ่านค่ะ
อันนี้ก็คือบ่ได้ใส่น้ำตาลเพิ่มนะ คือความหวานก็คือได้จากอันนี้ คือช็อกโกแลตนี่คือออริจินอลของมันเลย คือแล้วเฮาก็ใจ๊ตะอี้ แล้วก็
ข้างในกรอบค่ะ
คูนาฟ่าก็ใจ๊ คือใส่อะหยังก็น้ำตาล น้ำตาลหยังก็ น้ำตาลออริลิทอลเนี่ย แล้วก็นิดหน่อย 2 ช้อนชา แล้วก็ใส่ไวท์ช็อกโกแลตของเฮอร์ชีย์เหมือนกั๋น ไปหนึ่งแท่ง พิสตาชิโอไป 180 บาท
เป็นบุญปากมากเลยค่ะ
เดี๋ยวขอไปคำนวณต้นทุนก่อนว่าเสี้ยงเต้าใด
ขอบคุณนะคะ
ถ้าจะขาย ขายกี่บาท อ่ะ โอเค บ๊ายบาย ครับ